คนขอโทษขอโทษ คุยกันคุยกัน
กลิ่นอะไรวะ ไฟไหม
รีบอย่าหนีอย่าเพิ่งหนีช่วยก่อนช่วยก่อน
ช่วยเก็บของเก็บของเก็บของ
โอ้เท่
เฮ้ย
เท่พ่อมึงเสียไอ้สัตว์ไฟไหม้
โหไอ้กากมึงนี่แม่งเห็นแต่เรื่องเพศไหนดูดิ เออ
สุดท้ายก็ต้องซื้อเค้กตามที่กูบอก ง่ายสมใจมึงไหมล่ะ
คือกูกะจะมีเค้กอยู่แล้วแต่ว่า กูก็อยากทำอะไรให้มันแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หน่อย
เออเซอร์ไพรส์ด้วยมึงนี่นะ
ทำท้ายหน่อยดิ
ไอ้วัด มึงออกมาเคลียร์กูดิ ชมรมมึงทำเรื่องร้องเรียนให้กูย้ายไปที่อื่นเหรอวะ
กูไม่ได้ทำนะเว้ย ใครไปพ้องส้มลมลีดอ่ะ
กูทำเอง หลบไปชนี
ทำอะไรเนี่ย
ก็น้องมันซ้อมดนตรีไม่ได้เพราะมึงอ่ะเอาแต่ตามใจไทน์มันไง กูก็เลยต้องทำแบบนี้
ได้ พี่นึกว่าพี่ฟ้องเป็นคนเดียวหรือไง งั้นพวกหนูก็จะฟ้องเหมือนกันว่าชมรมดนตรีของพวกพี่อ่ะก็เสียงดังเหมือนกันใช่ไหมพวกเรา
ฟ้องเลยใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นดิ มันคุยกันได้เรื่องแค่นี้เองทำไมต้องมาฟ้องต้องอะไรกันด้วยอ่ะ
ใช่พี่ไม่ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ก็ได้
ขอพี่
เห็นแก่พวกมึงสองคนนะ งั้นเรามาจับไม้สั้นไม้ยาวกัน ใครได้ไม้สั้นออกมาเลยไอ้โดนหาให้กูหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเดี๋ยวพี่ดีมอะไรเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้ผมหมายถึงว่า ตกลงกันน่ะ
ได้ ถ้าพี่กล้าท้า พวกหนูก็กล้าจับ ไทยจับเลย
ได้ถ้ามึงแบนแบบนี้ไอ้วัด มึงจับ
ขอร้องนะขอร้องขอร้องขอร้อง กิน ไม่ต้องขนาดนี้หรอก นะใจเย็นนะทุกคนขอโทษขอโทษคุยกันคุยกัน
กลิ่นอะไรวะ ไฟไหม
ไอ้ยังไม่จริง รีบอย่าหนีอย่าเพิ่งหนีช่วยก่อนช่วยก่อน
ช่วยเก็บของเก็บของเก็บของ
โอ้เท่
เฮ้ย
เท่พ่อมึงเสียไอ้สัตว์ไฟไหม้
เฮ้ยเร็วเร็วหน่อยเร็วเร็ว
เฮ้ย
ไปใครเสร็จแล้วก็ไป
เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย จุลลี่อยู่ฝั่งโน้น
จุลลี่อยู่ฝั่งโน้
ทุกคนครับ ดับไฟได้แล้วนะครับโชคดีที่ไหม้ไม่เยอะ
แล้วไฟมันไหม้ได้ไง
ผมเองอ่ะพี่ กูลืมไว้จะเซอร์ไพรส์มึงอะ เหลือแค่นี้เอง ขอโทษนะ
โอ้ย ไอ้วัด กูจะด่าก็แม่งหมดแรงด่ามึงเห็นคนอื่นไหมเนี่ย เดือดร้อนเพราะมึงอะ
ผมขอโทษครับพี่ ขอโทษนะทุกคน ขอบคุณชมรมหลีมากๆที่ช่วยขนของ
กูก็ขอบคุณชมรมมึงเหมือนกันเว้ย ผมว่า ทุกคนไม่ต้องจับไม้สั้นไม้ยาวดีกว่าจับไปก็ต้องมีคนย้ายออกเรามาหาวิธีที่อยู่กันได้ด้วยดีดีกว่าครับ
จริง จริงๆพวกเราก็ไม่ได้ใช้เสียงดังกันทุกวันขนาดนั้นนะ ผมว่า เราผลัดกันเสียงดังคนละวันดีกว่าปะ
ถ้าประธานโอเคกินก็โอเคนะ
ผมโอเค พี่ดิมอะ
ก็ ถ้าประธานตอบงั้นก็ตามนั้นอะ
โอเค งั้นใครที่หายเหนื่อยแล้วไป ขนของกลับห้องกัน ขอบคุณทุกคนมาก ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
กรีนจ๋า ถ้าพี่ไม่งี่เง่าเนี่ย กรีนจะกลับเข้าชมรมดนตรีไหม
ไม่รู้สิ เก็บของดีกว่า
พี่ขอโทษ
โอ้ยเก็บของพี่ดิม
ขอบคุณนะ เป็นไงอะ เซอร์ไพรส์สมจริงไหม
เดี๋ยวกูซื้อให้ใหม่ ไป
ติดอกติดใจไปแล้ว ก็เพลอรักเธอไม่รู้ตัว